สวัสดีค่ะ พบกับเพจที่ดินพิษณุโลก by จี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับสี่แยกบ้านกร่างเลยนะคะ ห่างจากสี่แยกบ้านกร่างอยู่ก็สักประมาณสัก สี่ร้อย ห้าร้อย เมตรได้ ก็อยู่ใกล้ๆกับดูโฮมเลยค่ะ ห่างจากวัด เด่นโบสถ์โพงามนะคะ สักประมาณ สามร้อย เมตร ซึ่งไปเนี่ยค่ะ ใกล้ๆเลยวิ่งออกไปแล้วเลี้ยวขวาก็ถึงวัดละ เลี้ยวซ้ายก็ออกแยกบ้านกร่างนะคะ ก็แปลงนี้นะคะ เพิ่งรางวัดสอบเขตไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ เรียบร้อยเลย จุดเด่นของเขานะคะ ก็คือมีเพื่อนบ้านประปาไฟฟ้า ถนนหน้าก็ติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะ ส่วนที่สำคัญก็คือที่แปลงนี้มีบ้านน้อยให้อีกหนึ่งหลังนะคะ มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็มีห้องรับแขกอยู่ด้านหน้าอีกห้องหนึ่ง ก็หลังนี้นะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นบ้านสวนไม่มีบ้านเลขที่นะคะ อ่า แล้วก็ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตนะคะ หน้ากว้างอยู่ที่ เก้า เมตรนะคะ หลักเขตชัดเจนแล้วนะคะ ลงหลักหมุดไว้เรียบร้อย แล้วก็ยาวไปถึงด้านหลังนะคะ สี่สิบแปด เมตรค่ะ หันหน้าเข้าที่นะคะ จะมีการ เดี๋ยวนะคะ หันหน้าเข้าที่นะคะ ทางด้านซ้าย ตอนนี้ก็จะล้อมรั้วคาวบอยนะคะ เนี่ยค่ะ ทำรั้วคาวบอย ตอนนี้ก็ช่างกำลังเจาะละ ส่วนด้านขวานะคะ จะทำรั้วลวดหนาม ซึ่งด้านหลังมีกำแพงอยู่แล้ว ก็เลยทำรั้วแค่สองด้านนะคะ ส่วน อ่า เดี๋ยวเราจะลงทุเรียนนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ทีมงานก็กำลังวางระบบน้ำด้วย มีการล้อมรั้วด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในแปลงกันนะคะ ดูพร้อมๆกันเลย ก็บ้านจะเป็นบ้านลักษณะบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านในของตัวบ้านนะคะ ตัวพื้นจะมีการปูกระเบื้องเอาไว้อยู่แล้ว แล้วก็ส่วนผนังนะคะ เป็นผนังปูน หน้าต่าง หน้าต่างเป็นบานเกล็ด นะคะ ลักษณะเป็นบ้านชั้นเดียวเตี้ยๆนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวอยู่ในตัวบ้านด้วย ก็สุขภัณฑ์ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะคะ ระบบน้ำก็ยังพอโอเคอยู่ใช้งานได้ บ้านก็ไม่ได้ร้าวอะไรนะคะ อันนี้เราวางระบบน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างบ้านกันนะคะ ตรงแนวนี้นะคะจะเป็นแนวของที่เดี๋ยวจะมีการล้อมรั้วลวดหนาม ส่วนในแปลงก็จะเป็นต้นกล้วยต้นมะม่วงแล้วก็มะนาวค่ะ อันนี้คือทีมงานของเราก็กำลังพักนะคะ เพื่อที่จะเจาะแนวได้อยู่ตอนนี้
ใช่ครับ
ซึ่งหลักหมุดของเราก็
สิบหกต่อ
มีหมดละ เราก็เลยขึงเส้นที่จะล้อมรั้ว
ปูนหนึ่งลูก
เนี่ยค่ะ ก็เริ่มมีการตัดหญ้านะคะ เริ่มเคลียร์ที่ดินพัฒนาที่ดิน นี่นะคะ สำหรับแปลงนี้นะคะก็รอกดติดตามได้นะคะว่าราคานะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับท่านที่สนใจนะคะสามารถ
กระต่ายกลับไปแล้วเราก็ไปดู
ติดต่อ เข้ามาในฝ่ายขายของเราได้นะคะทีมงาน
แบตเตอรี่ แล้วก็หิน
จี สอง เพจที่ดินพิษณุโลก
หิน หินหนึ่งคิว
by จี สอง นะคะ พร้อมให้ข้อมูลสำหรับท่านที่สนใจนะคะบ้านในเมืองบ้านสวนก็ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับแปลงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ตารางวานะคะสวัสดีค่ะ